สวัสดีชาวตีป้อมทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่ทาจิ patch ใหม่ buff ให้ป่าโหดขึ้นเนี่ยมันโดนใจผมจริงๆเลยนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาทำคอนเทนต์วิจัยทาจิป่า 3 ดาบแดงนะว่า True Damage ที่ออกมาเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะคุณผู้ชมซึ่งผมได้สูตรใหม่เกี่ยวกับการฟาร์มมาด้วยนะครับนั่นคือรองเท้าตีเร็วนั่นเองโดย patch นี้นะครับเราสามารถใช้รองเท้าตีเร็วไปก่อนได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าฟ้าในภายหลังแบบฟรีๆนะฮะเพราะฉะนั้นทาจิของเราจะฟาร์มไวขึ้นอีกหนึ่งระดับในช่วงต้นเกมนะครับผมก่อนที่เราดูคลิปนะผมขอคั่นด้วยช่วงสอนเล่นก่อนนะฮะถ้าใครที่เข้าใจแล้วเนี่ยสามารถข้ามไปช่วง gameplay ได้เลยนะครับผมมาดู skill 1ของทาจิกันนะครับมันจะเป็นการปล่อยพลังไปข้างหน้าแบบนี้สามารถใช้เก็บ stack ได้ด้วยนะครับผมและถ้าเราเก็บครบ4 stack เนี่ย skill 1จะได้รับการอัปเกรดนะฮะกลายเป็นดาบผ่าสวรรค์สามารถสร้าง True Damage อันมหาศาลได้นะครับแบบนี้เลยต่อไป skill 2นะครับเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่นะสามารถข้ามขื่อแบบนี้ได้นะครับเราสามารถใช้ได้2 stack นะ นี่พอเราใช้หมด2 stack เนี่ยก็จะ reload ค่อนข้างนานอยู่นะครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยได้รับการ buff ให้ reload ไวขึ้นนะครับผมต่อไป skill ulti นะครับก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปเอาดาบฟันลงมานะฮะแล้วทาจิเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะปลดผนึกทันทีโดยไม่ต้องเก็บ4 stack เลยนะครับใช้ skill 1ฟาดเป็น True Damage ได้เลยซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้ ulti ในการกระโดดเข้า fight นะฮะเพราะว่า ulti ของเรามีความสามารถในการลด damage ช่วยเพื่อนแทงแนวหน้าได้เป็นอย่างดีเลยครับผมทีนี้ ulti ของทาจิถ้าเกิดว่ามาถึงเรากดใช้เลยเนี่ยมันจะไม่มี True Damage นะครับจะเป็น damage แบบปกติแต่ถ้าเราไม่รีบเรามีเวลามากพอเนี่ยเราสามารถเก็บ stack ก่อนได้แล้วก็ ulti เข้าไปเนี่ย ulti เนี่ยจะมี True Damage แล้วก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมแต่การที่เราจะใช้ skill อย่างไรนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับบางทีเรารีบมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เก็บ stack เนี่ยมันไม่ทันแน่นอนนะครับก็แนะนำให้ ulti เข้าดงไปเลยนะครับผมแล้วก็ skill 1เพิ่ม damage เอาประมาณนี้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำ skill ไว้เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับและถ้าใครพร้อมที่จะไปดูทาจิ patch ใหม่ใน rank จริงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้นเติมได้หลายเกมด้วยนะเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ทาจิ3ดาบแดงจะแรงแค่ไหนนะฮะจังหวะนี้ขออนุญาตเก็บ stack กับพี่เทนก่อนฮะอ้าวแล้วโดนแข่งครับแบบนี้ไม่น่ารอดเอา flicker สวยจัดครับคุณพี่โอ้โห flicker ได้แบบจังหวะแบบสุดยอดมากครับพี่เทนโอเคครับผมจะไปฟาร์มต่อปล่อยพี่เทนกลับบ้านไปก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับซึ่ง patch นี้นะครับก็ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทาจิเนี่ยสามารถเก็บ stack ฟาร์มกับ buff แดง buff ฟ้าได้นะครับก็จะฟาร์มค่อนข้างไวเลยนะครับแล้วผมก็ได้สูตรการฟาร์มเพิ่มมาจากคลิปที่แล้วนะครับนั่นคือการที่เราสามารถใช้ รองเท้าตีไวได้นั่นเองนะครับผมมันจะช่วยให้ทาจิเนี่ยฟาร์มต้นเกมได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า patch นี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรองเท้าได้ฟรีนะเราไม่พอใจรองเท้าแดงเมื่อไหร่นะครับเราอยากกันซีซีเราอยากใช้รองเท้าเหล็กเมื่อไหร่เราสามารถเปลี่ยนได้เลยทันทีนะครับผมตอนนี้ก็เน้นฟาร์มไว้ไปก่อนก็ได้นะครับช่วงต้นเกมแบบนี้และขอแก้แค้นเทนิดนึงครับเพราะว่าไม่มี flicker แล้วนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ซาต้าเลือดเยอะเหลือเกินโอ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนแช่ ผมว่าผมมาช้าไปหน่อยเนาะต้องไปไวกว่านี้นะฮะดูอย่างซาต้าเป็นตัวอย่างฮะโอ้โห โตโร่เรายังถึกอยู่ครับโอเค ทีมเรารอดครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านี่บอกเลยว่าทาจิป่านี่ต้องเป็น rune เฉพาะเท่านั้นนะครับทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะเอา rune offlane มาแล้วแบบมาเล่นฟาร์มอย่างเงี้ยมันจะฟาร์มช้านะครับถ้าเกิดว่าใช้ rune แบบมีแท้งเยอะหรือว่า rune ซอสเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบฟาร์มไม่เร็วนะครับแล้วพอเราฟาร์มช้าเนี่ยเพื่อนเราจะค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าเราจะไปซ้อนไม่ทันนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบ rune ซอสเนี่ยก็อาจจะใส่สัก5เม็ดแล้วก็เอาเวกสัก5เม็ดนะครับยิ่งตีเร็วเราจะได้ยิ่งฟาร์มไวนะครับประมาณนั้นตรงนี้เรามาเจาะแจ๊กับเฟนิกซ์สักนิดนึงครับผมแต่ว่าหน้าป้อมเขาเลยนะเฮ้ยซานิด สวยเพื่อนโอ้โหซานิดรู้ใจเราอะเอาเรื่องจัดครับ เพราะว่าผมเนี่ยเล่นเยอะกว่านี้ไม่ได้ละถ้าโดดเข้าไปหรือว่าอะไรเข้าไปในป้อมนี่ <laughs> ตัวแตกนะครับเป็นการโยนอย่างหนึ่งไปฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้มีการนัว fight เล็กๆน้อยๆรอบๆ map นะครับแต่ว่าเราขอฟาร์มก่อนนะ <laughs> จะยังไม่ได้ไปช่วยเพื่อนนะการเล่นทาจิป่าเนี่ยจะไปช่วยเพื่อนได้ ช้านิดนึงนะจะไม่เร็วเท่าพวกนาคอสอ้อยหรือว่าป่าตัวอื่นนะครับที่เป็นแบบ assassin นะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายแบบ fighter นะครับผมฟาดไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับดาบผ่าสวรรค์ตัวแตกไปเลยนะฮะ นี่ทาจิก็จะเก่งทางด้านของ teamfight แบบนี้นะจังหวะนี้เรามาเวท buff แดงซะหน่อยครับเพราะว่า <laughs> เราต้องการตังจำนวนมหาศาลเลยนะครับที่จะออกดาบแดงให้ครบ3ชิ้นในเกมนี้นะแล้วเรามาดูกันครับว่า damage มันจะรุนแรงขนาดไหนนะแต่ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงเลยนะครับว่าการออกของแบบนี้นี่เราจะบางมากๆเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราบางเนี่ยข้อดีก็คือเวลาเราได้โล่เนี่ยมันจะแบบดูเวอร์มากๆนะ <laughs> บางทีโล่อาจจะแบบเกือบเต็มหลอดเลยก็ได้นะ ฟาร์มไปครับผมจึ๊บจับ เฮ้ยแต่ว่า ผมว่าผมไม่ควรออกดาบแดงชิ้นแรกว่ะ ขอออกเป็นดาบดิมก่อนนะครับเกมนี้ เอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร balance ของฮีโร่มาก่อน ให้แบบมันมีความแบบ slow มีแบบความป้องกันบ้างนะแล้วก็มีลด cooldown ด้วยเอาไว้แบบเดินเกมรัวๆนะเพราะว่าทาจีเนี่ยยิ่งเรามี ulti บ่อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็เก่งเท่านั้นนะครับ <laughs> ทาจิที่ไม่มี ulti เนี่ยก็คล้ายๆซาดิสนะว่าจะไก่ๆนิดนึงนะครับผมปาดเล่นๆไปอุ๊ยโดนด้วยครึ่งหลอดแล้วซานิดสนใจเปล่านะครับซานิดเทพเจ้า5วินะ ผมยังคิดอยู่เลยนะว่าถ้าเกิดว่าเอาซานิตไปเล่นกับโดเรียอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบ มหาเทพ10วิอย่างเงี้ยมันจะโหดขึ้นไหมนะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้า5วินะผมพูดตรงๆเลยว่าไม่สามารถเก็บพวกแบบฮีโร่เก่งๆอย่างพวกฟอร์เรนได้อะคือ5วิเอาฟอร์เรนไม่ลงครับแต่ถ้า10วิเนี่ยอาจจะเอาลงก็ได้นะ ต้องแบบอยากลองเหมือนกันนะยังไม่ได้ลองเลยนะจริงๆผมลองโดเรียไปหลายตัวแล้วนะครับซาตงซาต้าก็กำลังวิจัยอยู่นะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวนะแต่ว่าเฮ้ยโอเค เล่นก่อนดีกว่านะครับมันเคี้ยวอ่ะเทนช็อตนี้ผมต้องเอาเทนให้ได้โอ้โห มันหลบเก่งจริงเลยคนนี้ มันไส้ว่ะนายคือแบบว่าอดีตก่อนเลียนหรือเปล่านะหลบเก่งจริงเลยนะครับเทนคนนี้นะถ้าดูเลือดเราสิ <laughs> มันจะโดนคีปตบตายไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้นะครับเรื่องของโดเรียซาต้านะผมกำลังวิจัยอยู่นะครับผมการบินซาต้า2รอบนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ว่า พอแบบโดเรียเป็นโลมมิ่งอ่ะแล้วแบบเอามาเล่นคู่ซาต้าสิ่งที่ขาดไปคือตัวยืนครับ ต้องให้ offlane เป็นแบบพวกโอเมนแข็งๆอะไรเงี้ยถึงจะพอเล่นได้แต่ว่าผมก็ วิจัยแบบยากมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะโดเรียโดนแบนตลอดเลยอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วโดเรียเนี่ยมันก็แบบ เหมือนจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะแต่ว่าคนก็ยังแบนกันอยู่ตลอดเวลานะครับแทบจะไม่ได้เล่นใน rank เลยนะครับผมนานๆทีจะหลุดสักทีหนึ่งนะ สำหรับโดเรียนะครับซึ่งผมก็ เนื่องจากมันเป็น combo ที่แบบว่าซาต้าโดเรียไงผมก็ไม่อยากแบบทำในโหมดธรรมดาอะไรเงี้ยผมก็อยากทำในโหมดลง rank ไหมคุณผู้ชมดูแบบสนุกสนุกกันนะ กลัวแบบจะเบื่อกันนะเล่นแบบยอมแพ้แล้วไปเล่นโหมดธรรมดาแต่ว่ามันก็ยากจริงๆนะครับ <laughs> ที่จะหลุดมาอาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะผมก็เห็นอยู่นะว่าคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับซาต้าโดเรียเนี่ย แต่เดี๋ยวรอแบบให้การโดนแบนมันซาซาก่อนนะฮะฟาดไปจังหวะนี้โอ้โหนอกจากเทนจะหลบเก่งแล้วกูยังต้องมาเจอฮาเตะกันเนี่ยนะฮะ เอาจริงแล้วเกมนี้ผมเล่นง่ายกับใครบ้างวะทุกคน ฮาเตะเนี่ยก็หลบเก่งนะเฟนิกก็หลบเก่งเวเลสนี่ก็แบบใช่เล่นเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันมี skill 2นี่หว่าชิบหายแล้วกูไม่นะโอเค แบบนี้รอดแล้วสบายใจโอ้โหแต่ว่าเพื่อนเราตายแทนว่ะไปฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมฮะและไอเทมชิ้นต่อไปของเราจะเป็นดาบแดงเฟลิทูธกันแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าทาจีเนี่ยมีเฟลิทูธชิ้นเดียวนี่ก็โคตรแรงแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาแบบบ้าพลังกันนะออก3ชิ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผมเฮ้ยตรงกลางครับมีบวกอย่างนี้ทาจิชอบเลยครับผมชอบเลยฮะโอ้โหจะหนีไปไหนรอดครับเรียบร้อยอุ๊ยหมายถึงกูเนี่ยจะหนีไปไหนรอด ฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เรากำลังจะบอกว่าเราใกล้จะได้ Fenrir Tooth นะครับผมโอเค มาแล้ว1ชิ้นในนาทีที่13นะครับผมเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าผมขอใช้รองเท้าแดงยาวๆหน่อยนะ <laughs> จริงๆเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นแบบรองเท้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่นาทีที่แบบว่านาทีที่8อะไรอย่างเงี้ยแบบกลางๆเกมก็ต้องเริ่มเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ผมแบบต้องการเงินไง เราแบบอยากได้ Fenrir Tooth หลายๆชิ้นแบบเร็วๆนะครับผมเพราะงั้นขอใช้อีกนิดนึงแต่ว่าก็เดี๋ยวดูทรงเกมก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็แบบตีตื้นมานะ 14-11 นะครับถือว่าสูสีกันเลยทีเดียว นี่ขอฟาดไปก่อนนะครับตอนนี้ damage ของเราอยู่ที่ประมาณ 2,700 นะครับผมสำหรับเลือดยังไม่ต่ำ50นะถ้าต่ำ50น่าจะมีแตะ 3,000 อยู่นะครับผมตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเขาแบบอยากได้แบบ Dark Slayer เรามากเลยนะตรงนี้ เก็บพิเทน มันเขี้ยวจริงโอ้ไม่น่าดีเท่าไหร่ผมน่าจะพลาดครับช็อตนี้ พลาดบ่อยๆค่อยๆชินโอเคครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าฟ้านะครับผม <laughs> เราก็จะตีช้าลงนิดหน่อยนะแต่ว่าแบบ teamfight อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีขึ้นนะครับผมกัน stun กัน slow เฮ้ยมันเขี้ยวจริงๆเลยว่ะไอฮาเตะนี่มันตัวแก้ทางเราจริงๆนะครับแบบเรานี่แบบ แบบทาจิมันทำอะไรช้าเนาะกว่าจะปงจะปาดกว่าจะ ulti ฮาเตะนี่กดแบบคลิปเดียวอ่ะมันแบบพุ่งไปนู่นแล้วนะโอ้โห มีใครแบบจัดการฮาเตะผมได้บ้างไหมซานิดเก็บให้ผมได้ไหมแบบว่า flicker แบบเคาะหัวอะไรประมาณนั้นนะฮะไปฮะดันเลนนี้กันหน่อยโอ้โห กูเห็นฮาเตะแล้วกูไม่อยากเดินต่อเลย <laughs> กูหนีดีกว่าตรงกลางนะแต่ว่าหนีก็ไม่ได้นะไม่มีใครมากัน wave โอเคครับ เราจะไม่ดันไปข้างหน้าแต่ว่าเราจะทำ wave อยู่แค่นี้กันแล้วกันนะครับ ulti มีดาบฟ้ามีถ้าเขาพุ่งมาเราก็หนีนะครับ step แบบง่ายๆ <laughs> เวลาเราเจอฮาเตะนะครับผมโอเคตอนนี้เราน่าจะใกล้ได้ทางด้านของดาบเฟลิทูชิ้นที่2แล้วนะครับมาดูกันว่า damage เนี่ยมันจะขึ้นแบบหลัก 4,000 หรือเปล่านะ ตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำ50นะน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆนะครับผมฟาร์มไปให้นิดเดียวเท่านั้นเราจะได้เฟลิทูชิ้นที่2แล้วนะครับผมขาดอีกกี่บาทวะเนี่ย <laughs> ขาดนิดเดียวคลิปจ๋าคลิปอยู่ไหน โอเคครับและตอนนี้เรากำลังจะได้เฟลิทูชิ้นที่2แล้วนะครับผมฟาดเข้าไปมาแล้วฮะนี่ ไอ้พวก carry ทั้งหลายมาลองโดนฉันฟาดสักหน่อยซิว่าจะแรงขนาดไหนกันนะฉันอยากเห็นตัวเลข 4-5 พันจริงๆว่าแต่ carry ฝั่งตรงข้ามนี่ ไม่มีขาตายสักกระตัวเอามันเห็นกูอีกบังคับบวกเฉยครับโอเคก็ได้อยู่มาดิครับเวเลสับหัวไปหนึ่งทีเดี๋ยวอันนี้ลนอันนี้ลน <laughs> โอเคครับเราไม่มี ulti แล้วครับถอยเพื่อน ทาจิไม่มี ulti ก็ ไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ patch นี้ เลี้ยง stack ค่อนข้างยากโดยเฉพาะเกมนี้ที่แบบ ไม่มีใครให้เราเลี้ยง stack เลยนะฮะ เฟนนิกมีเทนเนี่ยแหละมั้งครับเลี้ยง stack ง่ายสุดแล้วแต่ก็เทนก็คนนี้เล่นดีมากอ่ะค่อนข้างผิวนะครับเขาไม่ยอมโดนแบบผมปาดง่ายๆนะมีไถมี flicker หนีตลอดนะครับผม ตอนนี้นาทีที่17ฮะเฮ้ยซาต้าน่าโดนมากเอ้ยแต่เทนก็น่าโดนว่ะเอาเทนซะหน่อยดีละมั้งเฮ้ยมาลองดาบนี่หน่อยสิ3,200ว่าทำไมแบบ skill ใส่เทนมันเบาวะทุกคน เทนมันมีอะไรอ่ะทำไมผม skill รู้สึกว่า skill ใส่คนอื่นอ่ะมันแรงกว่า แต่ใส่เทนมันเหมือนแบบ มันเหมือนเบาลงอ่ะหรือว่าเขาออกของ roam ป้องกันนะ ไม่แน่ใจนะครับผม ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็เรายังขาดดาบแดงเฟลิทูดอีก1ชิ้นนะและตรงนี้เพื่อนเราเปิดก๊อตครับผม ได้ครับเฟนิกโผล่บนด้วยแล้วก็ไม่มีเทนด้วยครับยังไงก็ได้นะเดี๋ยวให้พี่โตยืนแทงไปก่อนนะครับผมนี่เราฟาด true damage ประมาณ100เอ้ยไม่ใช่100 1,400 นะ แล้วฟาด true damage ไปจังหวะนี้ 4,200 ครับผมเลือดต่ำ50อ้าวกูกำลังจะโม้เลย เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะ2ดาบแดงความแรงอยู่ที่ 4,200 ครับทุกคน ถ้าเกิดว่าได้3เนี่ยผมว่ามีสิทธิ์แตะ 5,000 นะ จะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะครับนี่ฟาร์มไปก่อนตอนนี้มีอยู่ 1,500 นะครับฟาร์มไปฟาร์มไปเพื่อนอย่าเพิ่งรีบบวกนะเพื่อนใจเย็นก่อนนะรอเรานิดนึงเราก็จะได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูมันไม่รอเราแล้วดิหูใจเย็นก่อนนะเสียงปอซ่านี่ลอยมาเลยเอาแค่ครับผมเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทาจิ3ดาบแดงเฟลิทูดและเราจะไปปาด
ไอ้ร่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เลย อะไรเลย
1,564ครับวงเล็บปาดใส่เทนแม่งเบากว่าปกติแน่นอน ผมว่าปาดคนธรรมดาน่าจะมีแตะ 4,800 อ่ะ เทนมันน่าจะออกของป้องกันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างแน่นอนนะฮะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น roam นะครับเฮ้ย อย่ามายุ่งกับป้อมฉันดีกว่านะแต่ว่าเราห้ามพลาดครับเรายังไม่มี ulti รอ ulti ก่อนนะฮะอ้าว จบเฉยว่าปะโถ อยากลองกับ carry ว่าจะแรงเท่าไหร่นะครับเก็บดาวไปร่อมๆครับผมอยากไป Overlord กับเขาบ้างจังเลยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ทาจิคนนี้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า skin นี้สวยมากๆนะครับอย่าลืมไปรับกันนะเป็น skin rank นะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับอยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับผมและถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ